ครับสวัสดีครับนะครับพี่น้องชาวเครื่องเสียง ที่รักทุกท่านนะครับ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ประมาณ เกือบสองเดือนนะครับที่ไม่ได้ลงคลิปเลยนะครับวันนี้เดี๋ยว จะกลับมา ไลฟ์สดนะครับ เหมือนเดิมนะครับไลฟ์สดแล้วก็ลงคลิป หน้าร้านก็ขายทุกวันนะครับวันนี้ลูกค้าก็มารับ หลายรายการนะครับรับหลายรายการ นะครับ นะครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีกันได้นะครับพี่นะครับเข้ามาแล้ว ทักทายสวัสดีกันได้นะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วนะครับนะครับผม ครับพี่ชนพัฒน์ครับผมพลรักษาสวัสดีครับพี่หายไปนานเลยครับพี่ ติดภารกิจที่โรงเรียนครับนะครับแทบจะไม่ได้ทำคลิปเลยครับทั้งประเมินช่วงนี้ก็ ประเมิน เรื่องเงินเดือนนะครับ ก็ ติดภารกิจนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับเข้ามาแล้วกล่าวทักทายสวัสดีนะครับเป็นยังไงบ้างครับ ฝนตกกันหรือเปล่านะครับ แต่ละพื้นที่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมมีสินค้ามาลดราคาให้นะครับ มีสินค้ามาลดราคานะครับ พิเศษพิเศษคลิปนี้พิเศษแน่นอนนะครับ นะครับคลิปนี้พิเศษแน่นอนนะครับ อาจจะเป็นสินค้าเป็นพวก power amp นะครับเป็นพวกคอร์สนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวรอพี่น้องเราเข้ามาก่อนนะครับนะครับสวัสดี ช่วงเย็นๆก่อนเข้านอนนะครับในวันที่สามกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สถานการณ์ชายแดนก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสามารถจัดส่งให้ได้ทั่วประเทศแล้วนะครับตอนนี้นะครับช่วงเมื่อกี้ก็ติดภารกิจนะครับหรือติดที่ชายแดนบุรีรัมย์สุรินทร์นะครับ ศรีสะเกษอุบลนะครับเป็นบางพื้นที่จัดส่งไม่ได้แต่ตอนนี้ จัดส่งได้ปกติแล้วนะครับนะครับตอนนี้จัดส่งได้ปกติแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาอุดหนุนนะครับทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับทั้งลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะครับ อ่ะสินค้า ชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นที่หนึ่งนี่นะครับ นะครับ ผมซื้อขาตั้งกล้องมาใหม่นะครับ ขออนุญาตนะครับ เฮ้ย ใช้ยังไม่เป็นเลยครับอ้าว ชิ้นที่หนึ่งนะครับ นี่นะครับ Mix Sound Base มาพร้อมกล่องเลยกล่องอยู่ตรงนี้นะครับ นี่กล่อง มาพร้อมกล่องเลย Mix Sound Base สวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่น ไมค์หกช่องนะครับ เป็นรุ่นหกช่องเอฟเฟกแท้นะครับ สภาพดูได้เลยครับ สภาพสวยๆนะครับ เอฟเฟกแท้ไมค์หกช่องของ Sound Base มีบลูทูธนะครับ มีบลูทูธให้ ยู เอส บี ให้นะครับ นะครับ เสียงออกปกติสไลด์นิ่มๆนะครับ สไลด์นิ่มๆ ผมเช็คให้แล้วนะครับ เสียงดังออกปกตินะครับ สไลด์นิ่มๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจัดให้ราคาพิเศษไปเลยนะครับ จัดให้ราคาพิเศษ ผมขายเพียงตัวละ สองพัน เจ็ดร้อย บาทรวมส่งให้เลยนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ดูสภาพได้เลยครับ มีกล่องให้ครบนี่นะครับ มีกล่องของเขา นะครับ มีกล่องให้ครบ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ นี่ นะครับ มีกล่องให้ครบนะครับ เดี๋ยวปิดแฟลชก่อนแป๊บนึงปึ๊บ นี่ดูสภาพครับ นะครับ ใครสนใจ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ อ่ะต่อมา Power Amp นะครับ สภาพเหมือนได้มือหนึ่ง ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งนะครับ เป็น Power Amp เอกซาวนะครับ รุ่น ดี แปดร้อย ซี อาร์ นะครับ ตัวนี้ขับ สิบแปด นะครับ สิบแปด ได้นะครับ โครงปั๊มช่องละสองใบได้นะครับ เสียงกลางแหลมช่องละ สองถึงสาม ดอกนะครับ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วได้ช่องละ สองถึงสาม ดอกเลยครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับของเอกซาวเลยนะครับ ด้านหลังเป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ ทั้งหมดแล้วนะครับ เป็นบอร์ดใหม่ มีคอร์สในตัว นะครับ ด้านหลังก็มีคอร์สในตัว ตัวนี้ผมขายเพียง นะครับ ขายเพียง สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่ง นะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับ นี่ จะมีฝุ่นเกาะเล็กๆน้อยๆนะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทรวมส่ง ไมค์ชุดละพัน นะครับ ไมค์ชุดละพัน นะครับ ไมค์ชุดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาเหมือนเดิมเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ อ่าต่อมา อ่าต่อมา เอฟเฟก ตัวนี้เป็น Alesis แท้นะครับ ตัวนี้แท้นะนี่แท้แต่ว่าหูเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นของเทียบ นะครับ อันนี้แท้มีหม้อแปลงก็หม้อแปลงแท้ให้นะครับ แต่หูหูไม่สวย แต่ไม่ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เป็นเอฟเฟกแท้นะครับ นะครับ เป็น Alesis แท้นะครับ ตัวนี้ผมขายคู่ละ สองพัน บาท ขายยกคู่เลย สองพัน บาทนะครับ คู่นี้ สองพัน บาทนะครับ ค่าส่งร้อยบาททั่วประเทศนะครับ คู่นี้ สองพัน บาท เอฟเฟกแท้นะครับ เสียงสุดๆนะครับ เสียงสุดยอดเนาะนะครับ ต่อมา คอร์ส นิวแบ็กนะครับ ของเกียรติตลาดทั่วไป ตัวที่ผมขาย ห้าร้อย นะครับ สภาพมือหนึ่งนะครับ ขาย ห้าร้อยนะครับสองทางนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ คอมเพรสเซอร์ นี่นะครับ คอมเพรสเซอร์ นะครับ คอมเพรสเซอร์ เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะครับ รู้สึกว่าขาตั้งกล้องจะมีปัญหากับผมแล้ว นะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ ขาตั้งกล้องน่าจะมีปัญหาผมแล้วอ่ะจับเอาดีกว่านะครับ ไม่เหมาะต่อการใช้งาน อ่ะ คอมเพรสเซอร์นะครับ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้ตัวเทียบนะครับ ใช้งานปกติสภาพเหมือนได้มือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมขาย นะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ สภาพมือหนึ่งเลยนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่ง มีกล่องให้ครบนะครับ หนึ่งพัน บาทรวมส่งนะครับ อ่ะต่อมา Pre เอ วัน นะครับ นี่ Pre เอ วัน นะครับ ผมขายตัวนี้ผมขาย เจ็ดร้อย บาทรวมส่ง นะครับ Pre เอ วัน นะครับ เจ็ดร้อย บาทรวมส่งนะครับ สวัสดีทั้งเก้าท่านนะครับนะครับเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีกันได้นะครับเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันได้ วันนี้จะมาไม่ไม่นานเท่าไหร่นะครับ มาไม่นานเท่าไหร่นะครับ มีของมาแนะนำนะครับ ต่อมาคอ ดี บี เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่ ดี บี เอ็กซ์ คอ ดี บี Mark นะครับคอดิจิตอล ดี บี Mark นะครับ ตัวนี้มีราคาพิเศษให้ ดี พี สองหกบวกสภาพสวยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ ใครสนใจผม จูนให้ preset ให้นะครับสองทางสามทางขอแค่บอกนะครับสองทางสามทางบอกบอกมาเลยเดี๋ยวผมจัดการให้ ขายเพียง ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่ง ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับ สภาพสวยนะครับ ห้าพันสองร้อย บาทรวมส่งอ่าต่อมา อึ๊บ อึ๊บอึ๊บนี่ ตัวนี้ เป็น Power เอฟ เอ สภาพสวยนะครับ เดี๋ยวผมเป่าฝุ่นให้ เป็นแค่ฝุ่นเฉยๆนะครับ ผมเป่าฝุ่นให้ เป็นรุ่นใหม่นะครับ รุ่น Jack เอ็กซ์ อาร์ นะครับ เป็นรุ่น ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับ ตัวนี้ สภาพหูสวยๆ body สวยๆนะครับ เดี๋ยวผมเป่าฝุ่นตะแกรงให้เงาๆเลยนะครับ ใช้งานปกตินะครับ สิบแปด ช่องละ สองถึงสาม ดอกได้สบายๆนะครับ นี่ นะครับ ขับ สิบสอง นิ้วช่องละ สี่ ดอกได้นะครับ ขอแค่เป็นดอก แปด โอห์มนะครับ ช่องละ สี่ ดอกได้ นะครับใครสนใจนะครับตัว ดี สี่ เอ็กซ์ ที นะครับตัวนี้ขายเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท ชุด สี่คูณสี่ แท่นเดียวจบครับนะครับประกัน จนกว่าท่านจะหยุดใช้นะครับจากบริษัท First Ampo ชัยภูมินะครับเป็น class D นะครับสี่ channel เนาะนะครับต่อมา Power เอฟ เอ อีกหนึ่งแท่นนะครับเป็นรุ่น ดี เอช บี สามพันแปด อาร์ เอ็ม เอส นะครับใครที่ชอบเบสลูกใหญ่ๆโตๆนะครับเบสลูกใหญ่ๆโตๆต้องแนะนำตัวนี้เลยนะครับ สภาพมือหนึ่งเหมือนกันสภาพสวยๆนะครับนี่สภาพสวยมากนะครับด้านหลังก็เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วนะครับเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับขายเพียงนะครับ หนึ่งหมื่น สามพัน สองร้อย บาทรวมส่งนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับสิบแปด นิ้ว ตัวนี้เป็นแอม full bridge นะครับนะครับแอม full bridge สิบแปด นิ้ว อ่าไว้สี่นิ้ว นะครับ ข้างละ สี่ดอกนะครับ ดอกแปดโอห์มนะครับ ดอกหกโอห์มนะครับข้างละสามดอกนะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วช่องละสองดอกนะครับไว้ห้านิ้วได้สบายๆช่องละสองดอกนะครับนะครับผมสามดอกก็ได้แต่มันจะไม่อิ่มนะครับนะครับไว้ห้านิ้วเนาะ นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน สองร้อย รวมส่งนะครับตัวบน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รวมส่งให้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย รุ่น Jack เอ็ก อาร์ เอ็ก แอล อาร์ ทั้งสองแท่นนะครับนะครับผมผมเป็นตัวแทนอยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับมีปัญหา ผมดูแลให้นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับผมเช็คให้ก่อนส่งทุกแท่นนะครับ อ่ะ มาดูดอกลำโพง เอาถูกๆไปเลยมันเหลือ ตอนนี้ขนของออกไปเยอะแล้วนะครับมันจะเหลือเศษแค่อยู่ใน ร้านเดิมนะครับผมจะมาจัดราคาให้ ดอก เอ็น พี อี เอ็น พี อี เจ บี หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ เอ็น ตัวนี้ไม่ใช่ดอกซ่อมนะครับ เป็นหมวกหลุดนะครับไว้เดิมอะไรเดิมหมวกแค่หลุดนะครับติดกาวไว้เรียบร้อยนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาท นะครับ เอาไปใส่ตู้หน้าเปิดตู้เทอร์โบชุดสองคูณสองนะครับดอกละ หนึ่งพัน บาทโครงหล่อนะครับไว้สี่นิ้ว หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ต่อมา ตัวนี้เป็นดอกเดิมนะครับนี่ด้านดอกด้านหลังดอกจะเป็นแบบนี้ เป็นของร้านเซฟมิวสิกขอนแก่นนะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วนะครับ นะครับ โครงหล่อนะครับเดิมหนึ่งดอก ซ่อมสามดอกแต่ซ่อมสวยนะครับติดกาว นะครับไม่เรียบร้อยซ่อมสวย ถือว่าซ่อมสวยเลยนะครับ ผมขาย ดอกละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน นะครับ ทั้งเดิมถ้าจะเอาเอาเป็นคู่นะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทมีสี่ดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ มีสี่ดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ มีสี่ดอกนะครับ ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับนี่ดอกเดิม ไว้สี่นะครับ ไว้สี่เอาใส่ตู้เทอร์โบใส่ บี วี ตู้หน้าเปิดได้หมดนะครับ เสียงดีอยู่นะครับ นะครับ ผมเทียบแล้ว หาซ่อมมากับเดิมๆนะครับ เสียงเท่ากันนะครับ ไม่ drop เลยนะครับ วางถือว่าวางไว้ได้ดีมากนะครับ ตัวนี้เหลือดอกเดียว อบอ้อม ดอกเดิมๆนะครับอึ๊บ เป็นรุ่น อบอ้อม สี่แปดศูนย์เจ็ด นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ แปดร้อย บาท ดอกเดิมๆนะครับ ดอกละแปดร้อยบาท มีดอกเดียวนะครับ ดอกเดียว พวกนี้จะเป็น ดอกซ่อมไหมเนี่ย นะครับอึ๊บ กระดาษก็สวยอยู่นะ แต่ว่าเป็นเบียดเบียด นะครับ ดอกละสามร้อยบาท นะครับ ของยูโร เอาไปซ่อมเองนะครับ ดอกละสามร้อยนะครับ ดอกละสามร้อยนะครับผม อ่ะ ต่อมา ดู Power เอฟ เอ มือหนึ่งหน่อย อ่ะ นะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชตรงไหนเนาะ เปิด อ่ะ เปิดแสงละ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูมันมีรุ่นไหน นะครับ เจอกันนะครับที่ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาไฟแป๊บนึง เจอกันที่งาน demo นะครับ งาน demo ท่าบ่อนะครับ ชุดใหญ่ของ เอฟ เอ นะครับ ผมไปในนามชุด แปดคูณแปด นะครับ จากบริษัท First Ampo ชัยภูมินะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ เป็นเป็นอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ First Ampo นะครับ รุ่น เอฟ เอ็กซ์ สี่ ดี สิบแปด ช่องละ สาม ดอกสบายๆนะครับ สี่ ดอกก็ได้ดอก แปด โอห์มนะครับ โหลดได้ต่อเนื่องนะครับ เสียงกลางแหลมช่องก็ สี่ ดอกสบายๆนะครับ แท่นเดียว สามารถขับกลางแหลมได้ สิบหก ใบเลยนะครับ สามารถโหลดได้เลยนะครับ ผมจัดโปร นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทของมือหนึ่งนะครับ พร้อม rack นะครับ แถมฟรี rack นะครับ นี่ สองหมื่นห้าพัน บาท แถมไปเลย rack ไม้นะครับนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท แถม rack ไม้นะครับ ตัวนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เอฟ บี เก้า ดี นะครับ นี่ ของมือหนึ่งนะครับ นะครับ เอฟ บี เก้า ดี นะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ มีราคาพิเศษทุกรุ่นนะครับของ First Ampo ชัยภูมินะครับ ไปดูด้านหลังกัน นะครับของใหม่นะครับนะครับ นี่ สติกเกอร์ นี่นะครับ จากบริษัทนะครับ ถ้าเอาถ้ารับปั๊บผมก็จะติ๊กให้นะครับ เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ ประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ใครสนใจแท่นละ สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมแหลกไม้สวยๆแบบนี้เลย นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เอาต่อมานะครับขออนุญาตปิดไป มิกโอลิสเอฟเฟกหวานๆนะครับ เอ็ม จี แปดสอง ซี เอ็กซ์ นะครับ รุ่นสี่ไมค์นะครับ นะครับ นี่ใช้งานปกติผมใช้งานอยู่นะครับ ขายเพียง นะครับ ขายเพียง สองพัน บาทรวมส่ง รับเอง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ รับเอง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ ใครสนใจติดต่อมานะครับ ราคาที่ผมแจ้งเลยนะครับ ปลั๊กไฟ เอ็น พี อี นะครับ มีวัดโวลต์วัดโวลต์ใช้งานปกตินะครับ หน้าเหลืองๆนะครับ ตัวนี้ขาย หนึ่งพันสองร้อย นะครับ มีวัดโวลต์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ รวมส่งนะครับ ไมค์ลอยก็ชุดละ หนึ่งพัน นะครับ ไมค์ลอยชุดละ หนึ่งพัน นะครับ Power Amp ด้านล่างนะครับ ของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ พี อาร์ เอ็ม หนึ่งพันสองร้อย ก็ สิบแปด ช่องละสองดอกสบายๆนะครับ ตึมๆเลยหนึ่งหนึบหนึบหนึบเลยนะครับครับการเหล็กกลางแหลมก็ดีนะครับ ขายเพียงนะครับ หกพัน สี่ร้อย บาทนะครับ ประดิษฐ์เจริญซาวนะครับหม้อแปลงนะครับ ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ เต็มนะครับของประดิษฐ์เจริญซาวนะครับ ใครสนใจนะครับ ตู้ลำโพงผมยังไม่ได้พาออกไปดูนะครับ ตู้ลำโพงผมยังไม่พาออกไปดูนะครับ น่าจะเป็นถ่ายคลิปในวันต่อไปนะครับ ตู้ลำโพงก็มีเยอะพอสมควรนะครับ เกือบเต็มร้านนะครับ เพราะว่าผมแบ่งส่วนหนึ่งไปที่ ที่ใหม่แล้วนะครับกำลังจัดปรุงเตรียม สถานที่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังทยอยของไปนะครับ ก็จะเป็นร้านเล็ก ๆนะครับกำลังทยอยของไปนะครับ ช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงนะครับ ก็ให้น้องๆนะครับ ช่วยงานอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมก็เอามาลดราคาตามที่ผม นำมาลดราคาได้ ปากแหลมที่เห็นวางอยู่ตรงนั้นนะครับ คอ หนึ่งจุดห้า นิ้ว นะครับ คอ หนึ่งจุดห้า นิ้ว เป็นปากอย่างหนาเลยนะครับ ผมขายตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาเลยครับ ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ปากหนาๆแบบนี้เลยนะครับนี่ network ตัวนี้ตัวละร้อยนะครับ นะครับ network ตัวละร้อยนะครับ น่าจะเป็นกลางอย่างเดียวนะครับ เป็นกลางอย่างเดียวนะครับ หรือแหลมนี่แหละถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ตัวนี้ก็มีคนรับแล้วนะครับ ผมขายไปดอกละห้าหกร้อยนี่แหละนะครับ P Audio นะครับ ใช้งานปกติเนาะนะครับ พวกดอก Challenger นะครับ P Audio ก็มีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ดอก Challenger P Audio ตอนนี้มีสี่ดอกเดิมๆนะครับ สติกเกอร์สีชมพูนะครับ ใครสนใจก็ add ไลน์มาเดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดูนะครับ ส่งภาพให้ดูนะครับ มีมีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ เจอกันที่งาน demo นะครับ งาน demo อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ สิบสอง ติดตั้ง สิบสาม และ สิบสี่ เป็นวันงานนะครับ มีหลาย ๆ แบรนด์นะครับที่ไปลงนะครับ หลาย ๆ แบรนด์ที่ไปลงในงานเลยนะครับ ใครสนใจไปร่วมงานก็ติดต่อไปเล่นไปสนุกกับผมได้นะครับ ผมก็มีเสื้อมีอะไรไปแจกด้วยนะครับ มีเสื้อของบริษัท First Ampo ชัยภูมิไปแจก ผมจะไปในชุดแปดคูณแปดนะครับนะครับ จากบริษัท First Ampo ชัยภูมิ พร้อมกับดอกลำโพง Big Sound Center ชุมแพนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไว้ ห้า นิ้วนะครับ ไปร่วมสนุกกันนะครับ ร่วมสนุกกันนะครับ ในวันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ กันยายน ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ส่วนชุดใหญ่นะครับ ชุดใหญ่นะครับ จะลงชุด open นะครับ สิบสองคูณสิบสอง ที่งานชัยภูมินะครับ งาน demo ชัยภูมิ วันที่ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหมือนกันนะครับ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เหมือนกันนะครับ ก็ไปชมไปเลือกชมก็ได้ ใครใกล้ที่ไหนไปเลือกชมกันได้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สปลาวนะครับ ใกล้เวียงจันทร์เดินทางข้ามมาชมได้นะครับ มาติชมนะครับ ผมมีตู้ลำโพง ยี่สิบเอ็ด นิ้วของ First Ampo ชัยภูมิไปจำหน่ายนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วของ First Ampo ชัยภูมิ ปกติหน้าร้านขายใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนตู้ที่ผมนำไป demo นะครับ ผมจะขายเพียงใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ลดไปครึ่งราคาเลยนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นตู้เทอร์โบ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ใครสนใจตอนนี้มีประมาณ ยี่สิบ ใบนะครับ จัดโปรแค่ ยี่สิบ ใบนะครับ ใครสนใจติดต่อผมมานะครับ อยากได้รูปเพิ่มเติมให้ติดต่อที่ไลน์มาเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ นะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สี่ สี่ จะขึ้นว่าครูก๊อฟนะครับ บัญชีก็จะขึ้นว่านายณัฐพลแสงงามบัญชีเดียวนะครับ ส่วนบัญชีอื่นไม่มีนะครับนะครับ ลูกค้าก็ทักถามมาเยอะก็มีมิจฉาชีพอยู่นะครับนะครับผมก็ให้พี่น้องเราระวังนะครับ ระวังกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะโอนตังนะครับ ดูชื่อบัญชีด้วยนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่ชื่อนายณัฐพลแสงงาม อย่าโอนเป็นเด็ดขาดเนาะนะครับ ผมจะมีตู้เทอร์โบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วไปจำหน่ายนะครับนะครับ ทั้ง power amp นะครับ พร้อม rack ราคา สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อม rack ไม้นะครับ ปกติ rack ไม้เราจะให้ซื้อแยกแล้วเราจะไม่แถมแล้วครับ ช่วงนี้ผมจัดโปรนะครับ จัดโปรให้ประมาณ สิบ แท่นนะครับ ใครสนใจติดต่อผมมา จัดโปรประมาณ สิบ แท่นนะครับ ใครสนใจติดต่อผมมานะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทของมือหนึ่งนะครับ จากบริษัท First Ampo ชัยภูมิเลยนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมานะครับ ส่วน Power Amp นะครับ ต่างๆที่มันหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วก็พวก mix นะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สนใจติดต่อมานะครับ เดี๋ยวเจอกันในเวอร์ชั่นใหม่แน่นอนนะครับ เร็วๆนี้นะครับ เดี๋ยวให้เตรียมความพร้อมอะไรให้มันครบก่อนอาจจะช่วงออกพรรษานะครับ ได้ได้เจอกันในรูปแบบใหม่ๆเนาะนะครับ จะได้ทำให้เป็นกิจลักษณะนะครับเผื่อพี่น้องเรามาหาจะได้ ซื้อขายกันได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ได้ขายเป็นแค่ช่วงที่เดินทางมาทำงานช่วงเย็นก็มารับสินค้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อลูกค้าเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะจัดระบบใหม่ให้น้องๆอ่า เฝ้าหน้าร้านเผื่อเผื่อลองเครื่องเสียงให้ลูกค้าฟังด้วยนะครับเล็กไม่ทำไม่ทำใหญ่ครับเป็นคูหาเล็กๆนะครับเนาะไม่ทำใหญ่นะครับเป็นคูหาเล็กๆนะครับตู้ลำโพงก็จะ standby ไว้ที่อ่าร้านเดิมนะครับ ก็จะเอาไปเป็นบางส่วนนะครับ ใครสนใจตู้เทอร์โบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ ไปดูที่ งาน demo ชัย หนองคายนะครับอำเภอท่าบ่อได้นะครับผมเทอร์โบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วมีราคาจัดโปรนะครับเป็นเป็นตู้งาน demo นะครับเป็นตู้ demo นะครับงานสีตะแกรงปั๊มนะครับมีเพจอะไรให้ครบเรียบร้อยนะครับ อาจจะมีรอยยิง น็อตดอกเนาะหน้างานขายใบละ สองพันห้าร้อย บาท เก็บสีเรียบร้อยนะครับสวยๆมี ยี่สิบ ใบนะครับผมใครสนใจ ติดต่อมาเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ มีของมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆชมนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปอีกนะครับ หลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนาะนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะครับ ตู้เบียดบีโบก็ยังมีขายนะครับ เบียดบีโบยังมีขายใครสนใจนะครับ ใครสนใจมี ตู้ เดโมที่ปีที่แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่สี่ใบนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สี่ใบก็ใบละ สามพัน บาทนะครับ พร้อมสาย Speakon ให้เรียบร้อยบัตรจีให้เรียบร้อยนำแค่ไปนำดอกใส่เนาะของใหม่ก็ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้ บี วี ก็มีนะครับ บี วี แล้วก็เทอร์โบ สิบแปด นิ้วก็มีใครสนใจติดต่อมาใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็ก พับสวยๆนะครับ ไม่ใช่ขอบเหล็กอ่า อ่า ฉากทั่วไปนะครับเป็นเหล็กพับจากโรงงานเลยนะครับ ใครสนใจติดต่อมาครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอทุกท่านนอนหลับฝันดีนะครับร่ำร่ำรวยรวยเงินทองนะครับ ช่วงเข้าพรรษาดูแลสุขภาพตัวเองช่วงหน้าฝนนะครับค่ำคืนนี้ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ